ไผสิไปวัดนำ แม่ทองสิพาไปปล่อยวัดแล้ว มา มา ไผสิไปเข้ากะต่าเร็ว เข้ากะต่า เข้ากะต่า บักเหลือง ไปนำกูอยู่บ่เหลือง ว่าซั่น หน้าแต้มว่า แม่ทองสิพาไปวัดแล้ว บ่มีแนวกินแล้ว ว่าซั่น แม่ทองสิพาไปกินข้าววัดแล้วเด้อเหลือง ว่าซั่น หน้าดำว่า กำลังหิวกำลังหอด ว่าซั่น ปะ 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 มาเข้ากะต่า เข้ากะต่า เดี๋ยวแม่ยายทองสิพาไปวัดแล้ว แม่ยายทองสิพาเอาไปปล่อยวัดแล้ว ปะ ปะ มาไปนำกันเร็ว ปะ ปะ มาเข้ากะต่าแล้ว เข้ากะต่า ไปวัด ไปวัดแล้ว หน้าดำสิไปวัดแล้วเด้อครับเด้อ แม่ทองบ่มีแนวให้กินแล้ว สิเอาหน้าดำไปปล่อยวัดแล้ว มา มา เหลืองมา มาเข้ากะต่านำเฮาแล้ว เดี๋ยวแม่ยายทองสิพาไปกินข้าววัดแล้ว ปะ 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 เหลืองปะ เข้ากะต่าแล้ว เข้ากะต่าแล้ว หน้าดำให้ไปวัดนำแน่หน้าดำ มา มา เหลืองมา เข้ากะต่าแล้ว ปะ ปะ ไปวัดกันนะครับ นะ ไปวัดกับหน้าดำ แม่ทองสิไปปล่อยวัดแล้ว เราพบกับหน้าดำใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ทองจะพาไปปล่อยวัดละครับ